สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ นำเหรียญนะฮะ ของจังหวัดสงขลาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็คือ เหรียญหลวงพ่อมหาลอยนะฮะ จันทสโรนะครับ ท่าน เหรียญรุ่นแรกของท่านเนี่ย ราคาแพงนะเป็น เหรียญที่ดังท่านมหาลอยเนี่ย ท่านเป็น พระที่เก่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ท่านเป็นอาจารย์ของหลวง เป็นพระอาจารย์เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อพัด ของวัด เอ่อเขาเรียกว่า วัดโคกสูงนะฮะ หลวงพ่อพัดก็เก่งดังนะครับพวก โดยเฉพาะวัดโคกสูงเนี่ยผมเคยไปนะครับ เมื่อหลายสิบปีแล้ว พวก คนมาเลเซียคนสิงคโปร์เนี่ยจะไปไหว้ จะเข้าวัดนี้เยอะมากเลยนะโดยเฉพาะไปอาบน้ำว่านนะครับ เหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ทำมา ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะฮะเป็นเหรียญเขาเรียกว่า ใน วาระพิเศษนะครับเป็นออกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในรุ่นพิเศษเขาเรียกรุ่นพิเศษ แต่ว่า คนที่นำไปใช้แล้วเนี่ยนะฮะมีประสบการณ์กับเหรียญรุ่นนี้มากเลยนะครับ นะฮะแคล้วคลาดนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของความแคล้วคลาดนะฮะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ให้โชคให้ลาภนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นเหรียญลมดำสภาพสวยนะครับหายากนะครับตอนนี้ก็หายากแล้วเหรียญรุ่นนี้ออกปียี่สิบสามนี่ก็ปีลึกนะนี่ก็สี่สิบกว่าปีแล้ว นะครับ ปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์สายใต้หลายองค์หลายท่านนะครับ หลายท่าน นะครับ หลวงพ่อพัดท่านเป็นพระที่เก่งนะฮะเป็นลูกศิษย์ของนี่คือเหรียญของนี่คืออาจารย์นะฮะท่านมหาลอยนี่เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อพัด นะฮะวัดโคกสูงนะครับ เหรียญหลวงพ่อพัดก็ ก็ดังนะฮะคนมาเลคนสิงคโปร์เนี่ยเข้าวัดโคกสูงเยอะมากนะครับไปไหว้ไปบูชา อันนี้อาจารย์ของท่านนะครับหลวงพ่อพัดก็ร่วมปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็มีหลายอาจารย์สายใต้สายเขาอ้อเนี่ย ปลุกเสกกันเยอะเลยนะครับ นะให้เพื่อนจำพิมพ์ จำรูปแบบเหรียญจำ ลักษณะของเหรียญนะครับ ส่วนข้อมูลที่ผมเคยเรียนให้เพื่อนๆว่า ข้อมูลเชิงลึก การจัดทำ หรือข้อมูลเชิงลึก ในเรื่องของประวัติของ เกจิแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยก็ศึกษาได้จาก YouTube หรือ Facebook นะมีมีคนเก่งๆมีคนที่เขามีข้อมูลหรือว่า คนที่ทำไว้ใน YouTube หรือว่าในในใน Facebook เนี่ยเยอะมากนะฮะข้อมูลพวกนี้นะเพื่อนๆได้หาได้นะครับไปศึกษาหาข้อมูล อย่างที่ผมเรียนว่าผมเนี่ยมี เจตนาที่จะนำเสนอเหรียญต่างๆว่าเหรียญเนี้ยเป็นแบบนี้รุ่นนี้เป็นแบบนี้ สร้างจากไหน ข้อมูลก็ให้แบบ พอคร่าวๆนะครับไม่ได้แบบว่าเจาะลึกอะไรมากแต่อยากให้ท่านได้จำ จำแบบจำพิมพ์นะครับ รูปลักษณ์ของเหรียญไปแล้วก็พุทธคุณอะไรบางนิดๆหน่อยๆส่วนข้อมูลเชิงลึกก็เพื่อนๆก็ไปหาข้อมูลกัน นะครับ เผื่อที่ผมเรียนว่าเผื่อไปเจอเนี่ยเผื่อเพื่อนไปเจอดูคลิปผมแล้วไปเจอในสนามพระหรือไปเจอที่ไหนโอ้จำตรงนี้ตรงนี้อันนี้ แล้วก็ดูนะคือผมเรียนว่าเหรียญปั๊มหรือว่าเหรียญที่ทำโดยการปั๊มหรือการจัดทำนะหนึ่งนะต้องคม นะดูความคมดูความชัด นะครับอย่าถ้ามันเบลอหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องเลี่ยงนะฮะแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเหรียญปั๊มเนี่ยต้องคมชัด เพราะการแกะบล็อกนี่แกะจากแกะด้วยแกะด้วยมือนะฮะแกะจริงๆยิ่งยุคก่อนๆเนี่ย นะครับการแกะแกะด้วยมือ ภาพของเหรียญนี่จะออกมาคมชัดมากนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ นี่ฮะจำเปรียบจำพิมพ์ ส่วนข้อมูลเชิงลึกหรือว่าข้อมูลที่มัน ที่เพื่อนอยากจะทราบอะไรมากกว่านี้ก็เข้าไปหาข้อมูลใน Facebook หรือว่าใน YouTube ช่องของ คนอื่นหรือว่า คนที่เก่งๆคนอื่นๆที่เขาทำไว้ท่านก็จะได้ข้อมูลที่ครบ นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะแค่นี้นะฮะขอบคุณครับ